ดูครับ นี่แมวที่เลี้ยงครับ ดูมันนอนครับ นอนท่านี้ทุกวันครับ ดูครับ นอนทุกวัน ดูเขานอนนะครับ ดูครับ เขานอนแต่ท่านี้ครับ เขาไม่เคยนอนท่าไหนเท่าไหร่อะ เนี่ย เขานอนเปิดพุง เปิดขาเนี่ย ดูครับ ดูครับ นี่ตัวผู้นะ ไม่ใช่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ครับ เนี่ยนอน เขานอน ดูเขานอนนะครับ ดูครับ ดูครับ นอนแบบสบายใจ เปิดพัดลมให้ได้ครับเนี่ย ดูครับ เปิดพัดลมให้เขานอน ดูเขานอนนะ ดูครับ ดูเขานอนแบบสบายใจครับ ไม่สนใจอะไรใครนะ ดูครับ ดู แมวที่อยู่ที่ทำงานครับเนี่ย เขานอนทุกวันครับ ในห้อง เขาอยู่แต่ในห้องครับ เขาได้พัดลมทุกวันครับ เขาไม่สนใจใครแล้วครับ เขาได้พัดลมเขาจองนะครับ นี่อีกตัวครับ พี่น้องกันครับเนี่ย เดี๋ยวเขานอน อันนี้ก็ผู้เหมือนกันครับ พี่น้องครับ แต่หางมันคดครับตัวนี้ครับ นี่หางเขาคดไงครับ แต่ตัวเมียนอนอยู่ใต้เตียงครับ ใต้เตียง ดูเขานอนครับท่านี้ครับ ได้พัดลมแล้วก็นอนสบายครับ